เร็วเร็ว
ทุกอย่างมีชีวิต
ชีวิตอย่า เร็วเอามา
ไปไปไป
เออ
เออ
ไป
ครู
ล่วงเข้าไปเลยนั่นแหละเอาไปเลย
ครูครับ
เออนั่นแหละครับไปเลย เอาล่วงเข้าไปก้อนนั่นแหละ
เออ เออ เออ
มันเป็นเรียกว่า เรียกว่าคนเรานะเมื่อปิดตาไม่เจอไม่เห็นอะไร ว่าไม่กลัว คนบ่ย่าน
มาหยานแม่นบ่มาหยานแม่นบ่เอา
เออสบายครับ นี่ครับ ถึงแล้ว
เสร็จเราก็ไปนั่งอยู่ด้านหลังโอเคไหมครับกติกาก็คือล้วงแล้วเจออะไร
ครับก็เป็นทีมของสีชมพูนะครับ กิจกรรม ปิดตาคำไห
ห้ามพูดห้ามห้ามบอกเพื่อน
นะครับ เมื่อช่วงก่อนผ่าน
ทราบ
ครับ
ไปก็เป็นสีชม
ไปนั่งรอ
ตกใจก็อย่าตกใจแรงเพื่อนจะกลัวด้วยโอเคไหมครับ
ฟ้า
ครับ
มีใครกลัวไหม
ไม่ครับ
มีครับ
โอเคอ่ะปิดตา
อ๋อนั่งเอาปิดตาแล้วนั่งลง
ตัวย่านบ่
ก็ใช้กัน
บอครับ
มีงู
ปิดตา ต้องปิดตา
งูปลอม
งูกับ
ให้มิดชิด
ครับ
พยานครับ
มีงู
ปิดตาให้มิดชิดแล้วก็
งูปลอมครับ
เอางูปลอมแล้วก็รู้มา
มาล้วงไห
อิลีบอก
ห้ามตกใจแรงนะปิดตามาคุยคนแรกเลยมา
ไหเรา เอาผมด้วยครับ
เดี๋ยวห่างก่อน
โอ้สัตว์มีพิษ น้องเอ้ยดูนะครับ
ปิดตาปิดตาปิดตาเอโซปิดตา
มีแต่งูเลยนี่ โอ
ปิด้ตาเร็วนั่งลงปิดตาเรานั่งลงเลยปิดตาเห็นเป็นกระสันคู่เห็นเลยนั่นปิดดีๆต้องซื่อสัตย์ต่อตนเอง
อือ น้องครับ
พร้อมยัง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มูปิดตาก่อน จะตกใจ
คลิปต่อไป คลิปที่สองพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ย่านบ่ถามอีหลี
ครับ
มันมันมีของจริงวัตถุอย่างเนี่ยเอาค่อยๆมือลงเข้าไป
เอ อ
เร็ว
ทุกอย่างมีชีวิต
ชีวิตอย่า เร็วเอามา
ไปไปไป
เออครู
เออล่วงเข้าไปเลยนั่นแหละเอาไปเลย
ครูครับ
เออนั่นแหละครับไปเลย เอาล่วงเข้าไปก้อนนั่นแหละ
เออ เออ เออ
มันเป็นเรียกว่า เรียกว่าคนเรานะเมื่อปิดตาไม่เจอไม่เห็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เอาล้วงเข้าไป
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะแกล้งดู
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับจับอยู่ซื่อๆอย่าพูด
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยวะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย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 วะ เฮ้ยโอ้ยวะ
เออ
เดี๋ยว
อะไรอะไรนกกระทาโอ้ยวะ
อยู่เฉยๆอย่าพูดนะ
ครับผม
เอาจับอีกลงไปอีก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 
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยลื่น
โอเคโอเคเอาไปนั่ง เปิดตาเปิดตาของแท้สุยางเอาไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
นะครับก็เป็นการ
โอ้
ปิดตาทุกคนต้องปิดตาหมดนะครับ
โอ้
มาแล้วครับท่านที่สอง
ซอยคู่นะ อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าย่านบ่เนี่ยไอ้สู้
เอ้ยอย่าแล้วเนาะลูกพี่
โอเคเอาดีๆแล้วเร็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 วเอามือมือ
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร
มือ โซ่
เฮ้ยลูกพี่
เออ
พรศักดิ์สองแสง
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวอ่ะลูกพี่
เอา เอาล่วง
บอสโอ้เยอะ เยอะโอ้ มันตัว
เอาทำไม ล่วง
เอ็ดตัวพนันเอ็ดตัวพนัน
หัวหน้าสันตินะครับครูสันติเรา
ย่านบ่
นะครับก็จะจูงมา
ของแท้คนมาย่านมาเอาตีก่อนเอางูก่อนมา
นี่คนนี้ก็ว่าไม่กลัว
เอางูใหญ่เอางูใหญ่
เจอคนตัวจริงก็ว่าไม่กลัว
อู้หยาดจนเลือดแตกเลยวะ
ไหนนั่งเร็วนั่งนั่งนั่งเจ็บป่ะเออ
ครับบ่ครับบ่แข่งหัวใจอยู่
นั่งนั่ง นั่งนั่งนั่ง
ดู ไม่กลัวนะครับคนนี้ว่าผมก็มีพิษเหมือนกัน <laughs> มีสะดุ้งมีสะดุ้งต่อไป นะครับ
เออ เออเอาล่วงพอแล้วครับยังเนี่ยใส่ใส่ เออเออ
ว่าไม่กลัว คนบ่ย่าน
มาย่านแม่นบ่มาย่านแม่นบ่เอา
เออสบายครับ นี่ครับ ถึงแล้ว
ใส่เอามาย่านมาพี่ มา
ว่าไม่กลัว
มา
ก็บ่ย่านเด้อพี่น้องก็บ่ย่าน
มาย่านเลยเนาะย่านบ่
บ่เป็นหยังครับ
โอ้ตีเมื่อกี้นะกระโดดเตะพี่ไปเนาะ พี่
รับด้วย
กระโดดเตะพี่ สะดุ้ง ย่านบ่
บ่ครับบ่
บ่อีหลีเนาะโอเคเอาใจเย็นไป
ครับผม
ไป
อ๋อ
โอเคอ่ะอยู่ซื่อๆ
โอเคโอเคอ๋อ
ไปไปนั่งไป
แสดงว่า รุ่นพี่
อ่ะมา ไป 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 มา เร็วๆแต่อยากมากกระมูน่ะมา
ลูกผู้ชายแท้
มา ล่วงล่วงเมื่อไปยังเนี่ย มาล่วงก็ไปล่วง
ดูนะครับ วิทยากรคุณครู
ใจเย็นใจเย็นปิดตาปิดตา